บอกเคยลืมห้อยยางตามทางหินแบ่ลืมห้อยคันแท
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับร้านวัชรินทร์รถไถมือสองนะคะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตรถหน้าร้านนะคะวันนี้ก็
ตอนฟ้าหน้าฝน บ่เคยลืมจากคราวจากบ้านเฮามาย้อนจนความจนจูงแขนเฮามาตั้ง
จะมีเป็นรุ่นแอลซีเจ็ดศูนย์แปดนะคะตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะคะ
ไกล
ก็เป็นรถบ้านนะคะใช้งานมือเดียว
บ่เคยลืมบ้านซองหมองนอนหมองเก่า
เดี๋ยวจะมีปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวถ้า
บ่เคยลืมเรื่องราวจากนอนพ่อใหญ่
ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ
บ่เคยลืมจากคราวว่าตัวเฮามาจากไส
เป็นรถบ้านค่ะ ใช้งานมือเดียวนะคะ
ยังจดจำฝัง
สภาพเครื่องนะคะก็คือยังยังดีอยู่นะคะ
ใจ ทางคืนเมื่อบ้า
เดี๋ยวจะมีเก็บสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็ซีล้อหน้าล้อหลังนะคะ แล้วก็ ตรงนี้
นยังจดจำฝัง
ไอ้ที่เหยียบตรงนี้มันผุนะคะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เนาะ
ใจ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันสวยๆกันก่อนเลย
ทางคืน
ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด
เมื่อบ้า
เอส พี ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมบุ้งกี่ เอฟ แอล ห้าศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี หกสี่ ค่ะ พันเก้าร้อยชั่วโมงนะคะคันนี้